ไอ้เหี้ย
ก็กล่าวสวัสดีก็อยู่กับผมคนดีคนเดิมเนี่ยวันนี้ผมจะมาลดของฟรี pumpkin นี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะ
เด็กไปนิดไม่
มาสอนรับอันนี้นะ ซึ่งวิธีการรับก็ง่ายๆ
เอ้าเองไม่เห็นแล้วเหรอเอาดี
คุณก็กดลิงก์ที่ผมทิ้งให้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งใต้ล่างคลิป พอคุณกดคุณก็กดตรงนี้เลย แค่นี้
ขอโทษที่ผมทำแบบนั้น
ของฟรีชิ้นนี้ผมก็
ปู่ย่า
ไม่มีอะไรนะมากนะ
ความหึงหวงชายแท้
ผมก็กดมั่วแล้วผมก็ไปเจอไอ้นี้มา ก็คือผมแค่ไปดูโปรไฟล์
อยู่กับ
Roblox มาแล้วผมก็เห็นผมเลยกดเข้าไป แล้วก็ได้มาด้วย ได้จริงๆอ่ะ
ทำเหมือน
ของแท้เลยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู
ไม่กี่เหรียญ
พิมพ์คำว่าโล
ยกโทษให้ผมด้วย
มีคนไปหามึงอ่ะ
เนี่ย
มึงเห็นยัง
ใช่ไหมพอผม กดเข้าไปอ่ะ
ผมว่าไอ้ตำรวจ
ผมเจอของฟรี
ไม่ได้แค่คิดแต่บัตรไฟก็แล้ว
นี่แล้วผมก็กดเข้าไปนี่ก็เป็นของฟรีเนาะ
แล้วยังไง ผมคิดว่าเรา
แป๊บหนึ่งอะ
ควรคุยกับที่ปรึกษาของบริษัทคุณ
ส่วนของฟรีชิ้นที่สอง
เขาใช้บารมีใน
อันนี้เลยนะครับ นี่อันนี้
ตำรวจคนนั้นจะได้ไม่มายุ่งยาก
ซึ่งก็เปิดรับวันที่22นะก็คือวันนี้แหละวันที่22
สนใจเรื่องการเมืองหลังเกษียณราชการ
แต่ วันที่22ของฝรั่งหรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเป็นที่22ของฝรั่งของไทยก็ประมาณ23หรือ21นี่แหละ ผมไม่รู้นะ
มารับเชื่อบอลไปมาทางนี้เลย
และไอ้นี้มันอันนี้ limited time รับได้เฉพาะ iOS ในมือถือ นะ ก็เสียใจด้วยนะครับ ซึ่งผมก็มีมือถือที่เป็น iOS อยู่ ก็ผมก็ไม่อะไรมากเนาะนี่ วันที่นี่ เดือน10วันที่ 22
ขอแฟนมึงทำไมเหรอ
เดือน10วันที่22รับได้ถึงวันที่11เนาะ รับได้ถึงวันที่1เนาะไม่ใช่วันที่11รับได้ถึงวันที่1
ไอ้เหี้ยมันยิงกูไป100 นัดไอ้สัตว์
ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ2อย่างนี้เอาไว้เนาะ แล้วเจอ ยังไม่จบคลิปนี่หว่า
ไอ้เหี้ยเม็ดเดียว
ยังมีชิ้นที่3อีกชิ้นที่ 3ชิ้นที่ 3ชิ้นที่3ยังมีอีกนะยังมีอีกนะก็คือตัวนี้เลย
ดีไอ้สัตว์ บาเลตเดียว
นี่ตัวเนี้ย
ไหนๆกูยิงไอ้ตัวบาเลตแม่ง
ตัวนี้ก็จะมาในวันที่15เนาะ
เอาขนาดใช้บาเลตเลโกโน่มึงยังแพ้
ก็คือเป็นปล่อยอีเวนต์ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าอีเวนต์จะมาวันไหน ผมก็เดาๆไปก่อนเนาะ
ไม่แพ้ไม่แพ้กูชนะ
ซึ่งแบบเนี่ยจะออกมาเปิดวันที่25 20 25 หรือว่าวันไหนผมก็ไม่รู้นะ
อ้าวตายแล้วเหรอ
นั่นแหละ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ
ไอ้สัตว์กูกำลังฝึกยิงอยู่ไอ้เหี้ยนี่มายิง
ฟรี 3อย่างนี้กันด้วยนะครับโอเค แล้วเจอกันใหม่
ก็ไม่เกรงใจใครแล้วสินะเนี่ย
ในคลิปหน้านะครับ
เป็นตำรวจคนเดียวในเมืองเหรอ
โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบาย